สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศลิษา สุขสมพร ชม.1/4 เลขที่ 078
ชื่อนางสาววอนนภา ปะมะโต ชม.2/4 รหัส 077 ค่ะ
วันนี้จะมา อธิบายการแก้ไข เซ็นเซอร์และ ลีดค่ะ
จะมาแก้ไขเซ็นเซอร์ AS16 นะคะ เนื่องจากว่าไฟยังไม่ติดนะคะ ยังไม่อยู่ในสภาพการทำงาน ก็ต้องปรับให้ได้ระยะของมันค่ะ ถ้าขึ้นไฟสีแดงคือยังไม่ตรงระยะนะคะ แต่ถ้าขึ้นไฟสีเขียวคือใช้งานได้ค่ะ ดูที่กล่องควบคุมนะคะ จะมีฝั่ง x และฝั่ง y ค่ะ ฝั่ง x จะเป็นไฟ ฝั่ง y จะเป็นลมค่ะ ก็เริ่มจาก x 0นะคะ ดูว่าเราจะใช้สายลมตัวไหนก่อนนะคะ เราจะใช้เป็นสายลม y 13ก่อนนะคะ ก็เริ่มเสียบที่ y 13ค่ะ และดูว่าเราจะใช้เซ็นเซอร์ตัวไหน มีตัว XS15 และ AS16 นะคะ แต่ในนี้จะเป็น x ค่ะ ไม่ใช่ AS ก็จะเสียบจากฝั่งลมที่ y 0ไปที่ x 15ค่ะ และ y 1ไปที่ x 16ค่ะ จะมาเช็คการทำงานกันนะคะ y 13นะคะ จะเคลื่อนที่ลงค่ะ และไฟที่เซ็นเซอร์ AS15 จะติดนะคะ และเมื่อย้ายไปที่ y 14จะเคลื่อนที่ขึ้นค่ะ แล้วเซ็นเซอร์ AS16 จะติดค่ะ เซ็นเซอร์ตรวจจับโลหะ
เซ็นเซอร์มี 3 ชนิด เซ็นเซอร์ 1 เซ็นเซอร์ตรวจจับโลหะ เซ็นเซอร์ที่ 2 ตรวจจับทุกอย่าง เซ็นเซอร์ที่ 3 ตรวจจับสีทึบ เมื่อชิ้นงานเลื่อนผ่านเซ็นเซอร์ทั้ง 3 ตัว จะแสดงสถานะเป็นสี ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ